รถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งมาฝากสมาชิกที่กำลังหาใช้งานนะครับ มาแล้วครับกับ Pajero นะครับ เครื่อง สองพันห้า ออโต้ดีเซลเทอร์โบครับ ปี สองพันสิบ รถสวยสมบูรณ์ครับ สีสันสวยงาม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ คันนี้ใส่ล้อสวยๆมาฝากสมาชิกที่กำลังหานะครับ ปาเจโร่มาแล้วครับ คันนี้ปี สองพันสิบ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ดีเซลเทอร์โบนะครับ เครื่อง สองพันห้า ภายในสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานชมเช็คทดลองขับมินบุรีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ผ่อน หกพัน กลางๆนะครับ ผ่อนได้ หก ปี เครดิตดีออกรถได้เลยนะครับ เบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าภายในสวยๆ กว้างนั่งสบายนะครับ ใครหาใช้งานนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีออกรถได้เลยครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับ นี่ครับ ใส่ล้อสวยๆหล่อๆเลยนะครับ คันนี้สีเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ใครสนใจชมเช็คทดลองขับได้เลยครับ ได้ขับกลับบ้านแน่นอน เจ็ดที่นั่ง SUV สวยๆเลยนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ กับ Pajero นะครับ Mitsubishi Pajero มาแล้วครับ ชมได้ทดลองขับนะครับ รับรองไม่ผิดหวัง คัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย ดูรถได้เลยครับ สภาพดีๆแบบนี้ที่เหลือหน้าที่สมาชิกครับ พิจารณาตัดสินใจสำหรับผมคัดเช็คเก็บงานดูแลระบบให้เรียบร้อยครับ นี่เลยครับ สวยๆนะครับ เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ รถสวยๆแบบนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถครอบครัว รถอเนกประสงค์ SUV เจ็ดที่นั่งเลยครับ สวยงาม เงาฉ่ำภายนอกภายในพร้อมมากๆนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรได้สอบถามได้ไลน์มาได้เลยครับ รถสภาพดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหา SUV รถเจ็ดที่นั่ง รถครอบครัวนะครับ คันนี้ Mitsubishi Pajero ปี สองพันสิบ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า รถสวยๆแบบนี้ชมทดลองขับได้เลยครับ มาชมได้เช็คได้ รถอยู่มินบุรีกรุงเทพนะครับ สมาชิกบ้านไกลถ้าไม่สะดวกเดินทางนะครับ เรามีบริการจัดส่งให้นะครับ เรามีบริการจัดส่งให้ ไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ แต่งใส่ล้อสวยๆมาเพียงเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ภายนอกภายในมาพร้อมนะครับ มาชมภาพนิ่งดูได้นะครับ รูปมีมาครบจบแล้วก็โทรได้เลยนะครับ ใครดูจบก็โทรมาได้เลย ไลน์ได้โทรได้ติดต่อได้ครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอน จัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ทั่วไทย เครดิตดีออกรถได้เลยครับ สนใจโทรเจรจาโทรสอบถามนะครับ ท่านใดไม่มั่นใจใน Mitsubishi Pajero หาข้อมูลได้เลยครับ ใน YouTube ในแฟนเพจของ Pajero ก็มีนะครับ หลายคนไม่สะดวกก็ไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับ ใครที่ชอบเข้าใจก็จัดไปครับ เราคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีออกรถได้ผ่อนได้ครับ ลองดูก่อนนะครับ จะถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้าและก็คัดเช็คเก็บ